สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ Vlog กันอีกเช่นเคยนะครับ จากช่อง PG no library นะครับ วันนี้ผมมาเดอะมอลล์บางกะปินะ
สุดยอด
ซึ่งไม่ได้มานานมากก็เดี๋ยวจะมาที่ยาร์กช็อปกันก่อนเลยนะทุกคน
มาเดอะมอลล์บางกะปิในรอบ9 ปี ไม่ก็ อ๋อ เท่าไหร่595เหรอ สวย
นี่ของเยอะกว่า
เยอะ
ก็ดูเยอะนะ
มันก็เอาเสียงออก
ฮะ
เอาเสียงออก
ไม่
เราไม่เสียงงานนี่คือป่ะ
เอาปะล่ะ ใจจ้า ยังไม่ได้ซื้อเลยใจจ้า มันมาถ่ายคลิปอะเซเลบใหม่มันประกาศเล่ม17อะ ยังไม่ได้สั่งเลย โอ้ย ออกเร็วเหลือเกินคุณพี่ เมื่อก่อนออกช้านะ แต่ตอนนี้ออกแบบ ปับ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  เร็วมาก ไอ้เรื่องนี้ก็อยากตามนะคาได้ขาดผีสิงนะ อ๋ออันนี้น่าจะภาคต่อไอ้ ราชันโลกพิศวงอยาก เอ้ย ที่นี่มีแต่ไม่มีเล่มหนึ่งว่ะ โอ้ยอยากได้อะ55เล่มจบนะแต่ได้แพ็คชุดอยู่แต่ว่า ลังเลไม่รู้ว่าซื้อแล้วเล่มหนึ่งจะชอบไหมโหถ้ามีเล่มหนึ่งนี่เอาไปแล้วนะเนี่ยแต่ไม่มี คือวันก่อนไปซื้อโจโจ้แลนด์เล่มหนึ่งมาทุกคนแล้วแบบโหสนุกมากอยากได้มากให้คิดอยู่ว่าวันนี้อาจจะเอาโจโจ้แลนด์เล่มสองไปต่อ การใครเป็นลูกรักดูสิมีชั้นมีอะไรของตัวเองด้วยคากุระมาจื้อ ทุกคนต้องอ่านนะทุกคนเป็นโชเนนแห่งยุคเลยตอนนี้ กิเลนตอนนี้1-6มันมีเป็นแพ็คชุดนะแล้วก็เรื่องนี้เป็นอะไรไม่รู้ Slice of Life มั้งนะอันนี้เป็นนิยายนะมีเป็นมังงะด้วยนะอยู่ข้างๆ2เล่มนิยายก็มา1เล่ม ทุกคนใครยังไม่มีรีบมาสอยเลยเล่ม1ในเว็บก็หมดยาร์กช็อปหลายที่ก็หมดร้านใน Shopee หลายร้านก็เริ่มหมดแล้วทุกคนใครอยากได้ก็พิกัดที่นี่เลย น้าบอกอยากลองกินชาร้านนี้ดูก็เลยอ่ะมาซะหน่อยนะบอกน้ามากินหลายรอบแล้วนะแต่วันนี้ผมแม่งจะลองชาเขาแล้วเว้ยอยากรู้แม่งทำยังไงโอ้โหโคตรหน่วยกล้าตาย
ครับ เพื่อ
เวอร์มากอะทำไมเขาให้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนน้ำไปทำอะไร
ไม่รู้เขาจะเอาป่ะ
ไม่เอา ชามาละ ไม่จะได้เนาะ
กินยังกินยัง
ยังเลย
ทำไม ขอดูหน่อยเลย
พร้อม
ก็อร่อยนะ
มันก็ได้อะ
มันเย็นๆอ่ะ
แต่มันจะผักๆนิดนึง
เหมือนผักชีอ่ะ
เออ
ก็ได้อยู่นะ
ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่
มังงะอร่อย
เออแต่ของน้าอร่อย
แต่ว่าบอกมันอร่อย สั่งซื้อนะคือ ถ้ามาช่วงแบบวันดัง4-5 วันอ่ะ
อ๋อแต่นี่ signature ไงแล้วป้ายมันคืออะไรที่เขียนโจชา
เนี่ย
เออ
เอาไปสะสมไงเอาไปเล่นในนั่นอ่ะ
เอาเหรออ๋อไอ้ที่เขาใส่ในถ้วยๆนะ
นี่ไงเออ
แล้วได้อะไรอ่ะ
ก็เอาไปเล่นต่อเราจะไม่เล่นไม่เป็น
อ๋อของสะสม
อืม
อืม นายอินจ้า วันนี้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง
มัน มี ว้าว
ก็ใช้ได้อยู่นะ
แต่ทำไมให้หมูอันเดียววะงง
ไม่รู้
ปกตินะก็ซื้อแก้วหนึ่งมาให้แก้วหนึ่งอันหนึ่งนะคิดว่าแก้ว
เอ้ยแต่เนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะกินแล้วตื่นเลยตอนเนี้ยตอนแรกง่วงๆตอนนี้ตื่นเลย
ก็ น้ำหมดแล้วเนี่ย มันเยอะ
ยังเต็มแก้วอยู่เลย โอ้โห ใต้สมุดไม่สิ้นสารเล่ม3โคตรหนา เอาไว้ในงานยังเหอะ โอ้โหขี้เกียจรื้อพิมพ์ไม่เป็นไร เรื่องนี้ต้องซื้อ จริงๆเรื่องนี้น่าอ่านมากเลย แต่อยากได้นะ ถูกฟังเท่าไหร่
หูฟังเหรอ599โปรแกรม AirPods ป่ะ AirPods
บ้ามี AirPods ด้วยเหรอ
เออ
AirPods
เท่าไหร่วะ AirPods 599ในโปรแกรม
เวอร์ ไม่นะอันนี้โคตรเจ๋งอะ มีหูฟังในตัวด้วยไม่ต้องบลูทูธนะ
อืม เฮ้ยนี่ล้ำอ่ะ
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
โอ้ นวัตกรรมมาเนี่ย
เออไม่เนี่ยดูดิเจ๋งชิบหายเลยอะ
เออ
แต่หายไปข้างหนึ่งนะ
คนล้ำเลยโปรแกรม
เออเวอร์ คนชีวิตนี้ไม่มีแบบนี้ด้วย
เออ
แบบนี้นี่คือถ้าบอกไปข้างนอกคือต้องไปทั้งกระปุกเลยวะ
เออ
เออไฮเทคโนโลยี น่ารักอะ
โปรแกรมไม่เป็นสมาชิกเอ็มการ์ดป่ะ
เอ็มกาคืออะไร
สมัครลด100อ่ะ ก็คือถ้าโปรแกรมซื้อเนี่ยโปรแกรมเหลือ150 บาท
บ้า
น่ารักนะเอาจริง
อะไรเนี่ย
ก็เนี่ยพวงกุญแจอ่ะครับ
บูใจจริงดิเออว่ะ
อันนี้มันตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ อ๋อ349คือถ้าสมัครเป็นการ์ดใหม่ก็คือลด100เหรอ อันนี้ก็เหลือ239เนี่ยโปรแกรมไม่มีสมาชิกโปรแกรมสมัครดิ
เห็นป่ะ
แล้วโปรแกรมก็ซื้อ
เฮ้ย
อันนี้น่ารักนะ
น่ารักจริงนะ เออ โอเคทุกคนก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมก็เอาจริงได้ของมาจริงมังงะได้มาเล่มเดียวแหละแล้วได้ของจุกจิกมาด้วยอันนี้มังงะหนึ่งเล่มแล้วก็เอาของที่ไม่ใช่มังงะก่อนแล้วกันก็อันนี้เลยนี่น่ารักไหมปฏิจ้ะ ได้มังงะแบบงงๆนะ ได้เป็นของวันเกิดมานะเพิ่งเจอนะก็แบบนี้นะให้มาเป็น เล็กนะทุกคนแต่ไม่เห็นตายแต่ถูกมากเลยนะทุกคนคือมันเป็นของ Apple Sheep ใช่ไหมนี่พวงกุญแจนะพวงกุญแจตัวใหญ่ชิบหายเลยก็คือ ได้มามัน350แต่ว่ามันมีโปรโมชั่นแบบ ที่เดอะมอลล์บางกะปิอันนี้ถ้าสมัครสมาชิกเขาลด100ก็เลยเหลือ250น่ารักดีก็เลยได้มานะเก่งๆน่ารัก เย่ Toy Story ทุกคนแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วก็ อีกเล่มหนึ่งที่ได้มา ก็มีของ ไออินมีสแตมป์ด้วยนะทุกคน แต่ผมงงว่ามันหมดอายุยังวะ แต่30 เมษาผมก็งงแต่ว่าผมมาวันที่3 พฤษภานะก็งงเหมือนกันอาจจะแบบของไม่หมดนะแล้วแจกต่ออะไรนี้ อาจจะเป็นไม่ได้แต่ผมบอกก่อนว่า อันนี้ก็คือ3 พฤษภานะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ทุกคนใช่ก็มังงะที่ไปโดนมา1เล่มก็คือโจโจ้แลนด์เล่ม2ครับก็ถ้าใครดูคลิปที่เป็น short อะครับที่ไป เซ็นทรัลพระราม 9เนาะ น่าจะลงวันที่อัดคลิปอันนี้แหละก็คือไปมาแล้วก็ไปได้เล่ม1มาแล้วก็อันนี้เล่ม2ทุกคนต้องบอกว่าโจโจ้เนี่ยภาคเนี้ยคือเคยอ่านก่อน LC เรียกว่าตอนที่มันเป็นรายสัปดาห์ที่ญี่ปุ่นออก2ตอนแรกอะผมอ่านไปแค่2ตอนแรกนะแต่ว่า หยุดไปเพราะว่ามันเป็นอิงแล้วตอนนั้นมันช่วงใกล้สอบมัน3ปีแล้วก็เลยแบบไม่ได้อ่านต่อทุกคนจนมี LC ก็ไม่ได้ซื้อสักทีตอนนี้เขาก็พี่เน็ตออกมาถึงเล่ม4แล้วทุกคนก็ นั่นแหละเดี๋ยวทยอยเก็บเรื่อยๆอันนี้คืออ่านเล่ม1แล้วสนุกมากค้างก็เลยมาต่อเล่ม2คือผมไม่คิดว่าไอคนที่เป็นเจ้าของเพชรอ่ะมันคือคนนั้นเว้ยผมคิดว่าแบบตัวละครนั้นน่ะมันจะมาเป็นแค่ Easter egg นิดๆหน่อยๆโหแต่มันมาเป็นตัวหลักเลยเหรออะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ผมรักมาก ไม่บอกเลยว่าตัวอะไรใครอ่านก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะก็เลยซื้อเล่ม2มาทุกคนโจโจ้แลนด์นะครับผมตอนนี้โจโจ้ผมก็จะมีภาค4เนาะภาคโจสึเกะแล้วก็จะมีภาคนี้ก็คือโจโจ้แลนด์นะครับใจอยากได้ Steel Ball Run เว้ยแต่ไม่มีตังค์ แต่ก็คง เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแล้วกันนะครับแต่ว่า ภาคนี้คือแบบสนุกมากโจโจ้ผมเคยดูภาคถ้าเป็นเมคเคยดู3 4 5 6ดูไปนิดนึงแล้วไม่คลิกก็เลยไม่ดูต่อแล้วก็ เดี๋ยว Steel Ball Run มาคิดว่าน่าจะดูนะครับไม่ก็อาจจะซื้อก่อนเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนแล้วก็เคยอ่านภาค8ด้วยนะเคยอ่านภาค8ไป1เล่มแต่รู้สึกว่ายังไม่ได้คลิกเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อนะครับอันนั้นไปยืมห้องสมุดมาแล้วก็มาเป็นภาคนี้คือรู้สึกว่าติดใจตั้งแต่ตอนอ่านไอ้2ตอนแรกที่เป็นอิงแล้วก็เลยซื้อตามมานะครับผมใช่ก็ภาคนี้ก็น่าจะตามจนจบเลยรู้สึกว่า ธีมไว้เรื่องน่าสนใจดีนะทุกคนประมาณนี้แหละมาให้ดูคร่าวๆเร็วๆนะครับก็จบแล้วสำหรับ mini vlog นี้นะครับไม่ได้ทำนานมากเลย mini vlog โอ้โหก็ นั่นแหละครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วจ้า